สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งานตัว Web Service ใน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวที่แล้วนะครับผมได้เกริ่นคร่าวๆนะครับ ถึงสิ่งที่ว่าเราสามารถไปดึงข้อมูลราคาหุ้นนะครับของเราจากตัว Yahoo Finance API ได้นะครับ วันนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคในการใช้ XPath แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นนะครับ มาสังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้ผมกลับมาที่เว็บ Yahoo ให้ดูนะครับ ใน Yahoo ตัวนี้นะครับ คราวที่แล้วผมใส่ชุดคำสั่งนะครับ YQL นะครับ หรือว่า Yahoo Query Language เพื่อดึงข้อมูลราคาหุ้นของตัวสยามซีเมนต์ไทยนะครับ เอส ซี ซี ดอท บี เค นี่คือเป็นตัวบอกว่าอันนี้เป็นตัว symbol ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ .bk ตัวนี้ แล้วผมก็บอกว่าพอเราใส่ชุดข้อมูลไปได้นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น XML กด test เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างสำหรับการ test เพื่อให้เห็นว่าตัวคำสั่งนะครับ ส่งค่ากลับมาเป็นตัว XML นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้คราวนี้มาดูว่าความหมายที่คีย์เข้าไปในนี้นะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมี double slash แล้วก็ quote แล้วก็ slash date พวกเนี้ยหมายความว่ายังไงนะฮะอ่าคราวนี้มาดูคร่าวๆนะครับของตัว XML เดี๋ยวผมปรับตัว Windows นิดนึงตรงนี้ดูนะฮะ ด้านนี้เนี่ยสังเกตนะครับ pattern ของตัว XML ตรงนี้นะครับมี node ที่ชื่อว่า quote อยู่ แล้วภายใต้ quote นะครับก็จะมี date มี open มี close อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ตัวนี้นะครับ ตัว double slash quote เนี่ยหมายความว่าให้หา node นะครับที่มีตัว element นะครับที่ชื่อว่า quote แล้วภายใต้ quote ก็มี date นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าผมคีย์แบบนี้นะครับสมมุติตัว date ตัวแรกแล้วกันนะครับ มันก็หมายถึงว่าผมต้องการเอา date นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ตัว element date นะครับที่อยู่ภายใต้ quote ออกมานั่นเองนะครับ หรือว่าตัว close เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือ close อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ ตัวเลข ห้า สาม สี่ นะสำหรับตัวแรกนี่คือความหมายนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนตัวนี้ให้ดูนะครับ สมมุติผมต้องการเอาราคาปิดนะครับ เขียนให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ผมสามารถเขียนแบบนี้ได้ คือขั้นที่หนึ่งเราต้องเข้าใจตัวโครงสร้างของ XML ที่ส่งค่ากลับมานะครับ กลับเข้ามาดูตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะฮะ ก็คือตัวแรกเราไม่นับนะครับ ที่เป็นบอกว่าเป็นตัว XML version อะไรเนี่ย ถัดมานะครับตัว root ของเรานะครับ คือ node ที่ชื่อว่า query นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นหากผมต้องการที่จะใช้ตัว XPath นะครับ ผมจะต้องทราบโครงสร้างของ node คือบนสุดนะครับ คือ query ถัดมานะครับ ก็เราก็จะมี diagnostic เราไม่สนใจตัวนี้ก่อนนะครับ แล้ว diagnostic ถัดมานะครับ ก็จะมีตัว results นะครับ แล้วก็ quote นะฮะ คือพูดง่ายๆ result ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ภายใต้ตัว query เพราะฉะนั้นในโหนดของ Excel ตรงนี้นะครับ ผมสามารถเขียนแบบนี้ได้ ก็คือใส่เครื่องหมาย single quote เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะใส่ชุดคำสั่งของ XPath ที่เริ่มต้นด้วย slash ได้นะฮะ ถ้าเราไม่มีตัว single quote เราจะใส่ slash เข้าไปไม่ได้นะครับ มันจะกลายเป็นการ activate menu อ่าผมก็ใส่แบบนี้ แล้วตรงนี้นะครับ ผมก็พิมพ์ query ถัดมานะครับ ก็มีตัว result แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถัดจาก result ก็มีตัว quote แล้วก็ close นะฮะ พิมพ์แบบนี้ก็ได้ อ่า คราวนี้เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ผมก็พิมพ์คำสั่ง filter XML นะครับ พารามิเตอร์ตัวแรกคืออันนี้ ตัวถัดมาคือตัวนี้ เนื่องจากตัวนี้เป็น array formula อย่างที่เราทราบกันนะครับ วิธีการคีย์ผมก็คีย์ได้หลายแบบนะครับ แบบแรกผมก็คีย์แค่สูตรเดียวเข้าไปนะเพื่อทดสอบว่าค่าส่งกลับมาจริงหรือเปล่า พอได้เสร็จปุ๊บผมก็เลือกช่วงข้อมูล จากนั้นกดฟังก์ชันคีย์ เอฟ สอง เข้าสู่โหมด edit กด Ctrl Shift Enter เห็นไหมครับ ดูนะครับ ข้อมูลในคอลัมน์ D กับ E เนี่ยเหมือนกันเลย เพียงแค่ว่าผมเขียน XPath ที่แตกต่างกันนะฮะ คือในกรณีนี้นะครับ ตัวอย่างของเราเนี่ย ตัว XML เราไม่ค่อยซับซ้อนมาก แล้วพอเรามาดูในนี้นะครับ ก็คือพอภายใต้ result นะครับ มีคำว่า quote แล้วก็มีภายใต้ quote ก็มีพวกข้อมูลนะครับ วันที่โอค่าเปิดค่าสูงค่าต่ำเนี่ย คือพูดง่ายๆตัว tag นะครับ ไม่ได้มีชื่อซ้ำอะไรกันมากมาย คือในนี้นะครับ โครงสร้างของเราไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ผมก็สามารถมองอย่างนี้ได้ว่าตัว quote นะครับ คือตัว tag ที่ชื่อว่า quote เนี่ย จะมีอยู่เฉพาะภายใต้ตัว element result เท่านั้นไม่มีอยู่ภายใต้อื่นเนี่ย ผมก็สามารถที่จะเขียนแบบสั้นก็ได้ก็คือใช้ตัว double slash แบบนี้เนี่ย ตัว double slash หมายความว่าให้หาตัว node ชื่อว่า quote นะครับ โดยที่ตัวแม่ของมันเป็นอะไรเนี่ยเราไม่สนใจเลยนะฮะ เราก็สามารถเขียนแบบสั้นได้อย่างตัวอย่างนะครับ ก็คือคอลัมน์ D เนี่ยเขียนแบบสั้น คอลัมน์ E เขียนแบบยาวก็คือบอก full path ไล่ตามลำดับมาเลย อันนี้คือตัวอย่างวิธีการใช้งานนะครับแบบคร่าวๆนะฮะ คราวนี้มาดูอีกนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ XML เนี่ยมาดูนะครับ อย่างเช่นหากผมต้องการที่จะแสดงค่าของ symbol เนี่ย ผมจะทำได้ยังไง คือใน XML นะครับ เรารู้ว่าตัว symbol แบบนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นตัว attribute ใช่ไหมครับ ส่วนตัวพวก date open พวกนี้นะครับ ที่มีการปิดหัวปิดท้ายด้วย tag เนี่ย จะเรียกว่าเป็นตัว element นะฮะฉะนั้นถ้าเราต้องการเข้าถึงข้อมูลส่วนที่เป็นตัว attribute นะครับ เราจะทำแบบนี้นะฮะ ก็คือมาที่ตรงนี้ ผมบอกว่าตัวนี้เหมือนกันก็คือตัว quote นะครับ ตัว quote แล้วก็ slash เหมือนกัน แล้วก็ใส่เครื่องหมาย at sign แล้วก็พิมพ์คำว่า symbol เข้าไปแบบนี้ เน้นนะครับ symbol ตัวนี้เนี่ยตัว S เนี่ยเป็นตัวใหญ่นะฮะ กลับมาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ symbol เป็นตัวใหญ่ ผมก็ทำแบบนี้ได้แล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ filter XML คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านตัว XPath เข้าไป เห็นไหมครับ ผมจะได้ตัวเนี้ย SCC นะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัว Web Service แล้วก็ตัว XPath นะครับ เพื่อจะดึงค่าข้อมูลนะครับจาก Web Service มาใน Excel ตอนที่ สอง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ